มาครับชิตวร คืนให้ ทางด้านอัศรียูโซครับได้แล้วดูสิพัฒน์เป็นตัวแต่งยกตรงนี้อิงควัฒน์บุญเติมเล่นได้ไม่ล้ำเลยอิงควัฒน์ยกมาอิงควัฒน์อีกทีหนึ่งยาวไปครับ เอาแล้วหม่งไม่ดีตัดได้ตรงนี้ลากเข้าซ้ายลากแล้วปาดมาบอล เงยหน้ามองดูเปิดวัดข้างหน้ากันบ้างครับตรงนี้ได้สมบัติด้วยอ้าวไม่ปล่อยบอลหลุดมาครับดีครับหม่งไม่เต็มหัวแล้วโอ้ยเสียบอลอันตรายครับแล้วจะชิ่งได้ด้วยครับสุศักดิ์มนตรีครับลากมาสุศักดิ์มนตรีลากแล้ว หักมาโอ้ ยังได้อยู่พิสิทธิ์ปาดมาคนเดียวโลกจับตรงนี้แล้วได้ ยังครับยังไม่ได้ยิงสุศักดิ์มนตรี ไม่ได้ยิงครับโอ้โหเอาคืนมาก่อนตรงกลางเอาตรงนี้จับได้ลากเข้าซ้ายได้ยิงตรงนี้โอ้โหลูกกรอบครับ จะผ่านด่าน2ไม่ผ่านครับทางด้านอัธวัฒน์ชูจันทร์เปิดมาเก็บลงได้ครับ ทางด้านศิริพัฒน์เป็นตกแต่งมาให้ตรงนี้อีกความเติมแล้วชิงไหม ถามได้สวยครับตามน้ำมาอีกความเติมตรงนี้ตามน้ำโอ้โหหักข้อแต่มันเบาไปหน่อยครับ สีบอลครับ เปียงกูลยกมาได้สมบัติ2-1ตรงนี้เอายังอยู่ขวาของทีท่าแสนสุขแล้วยิงนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหหลุดกรอบครับ ไม่ได้ครับ จังหวะตักมาของปียงกูลครับแล้วสะบัดตรงนี้ไม่โดนครับสกัดมาเข้าทางครับขวาของทีทัศน์ครับตวัดวอลเล่ตรงนี้ครับโอ้โหเกือบเสียบเสาครับผู้สาประตูได้แต่มองแล้วครับเอากลางมาเอาครับเก็บได้อัศรียัดมาบอลของทางด้านธวัชชูจันทร์ครับให้แล้วยกตรงนี้สิบัตเป็นตัวแต่งแล้วบอลแล้วอีกว่าเติมดีตรงนี้แล้วโอ้โหโดน มันดีดไม่โดนครับโอ้โหว่ายกโอ้โหในลายเลยนะครับเนี่ยทางด้านหมายเลข15เนี่ยตัวสุดท้ายครับแล้วดูเนี่ยถ้าดีดโดนเนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทางบอลเข้าเลยครับ ตรงนี้นะซ้ายครับหนีอ้าวครับเป็นสุสานตีบ้างครับหนีได้แล้วตรงนี้ได้เปิดด้วยครับแม่นโอ้โหได้สะบัดบอลย้อนหลังหน่อยแล้วต่อส้นสวยครับอาครับเข้าขวาแล้วต่อส้นคืนอีกทีนึงแล้วโอ้โหอย่างมาอัศรีเกี่ยวได้ ไหลต่ออรรถวัฒน์ชูจันทร์ลากหนีมาอรรถวัฒน์ดีดให้เอาครับมาที่อิงฟ้าบนเติมอิงฟ้าบนเติมมีอรรถวัฒน์ชูจันทร์ขออยู่อิงฟ้าบนเติมแล้วให้เข้าช่องนี้ครับหลุดแล้วทางด้านอรรถวัฒน์ชูจันทร์ยิงนี้1-0ของสุวรรณภูมิ เอฟซีครับอรรถวัฒน์ชูจันทร์ครับ จังหวะเล่นแก้บอลมาครับต้องชมอรรถวัฒน์ด้วยนะครับที่ให้ก่อนหน้านี้ให้อิงควัฒน์นะครับอิงควัฒน์ชิ่งคืนตรงนี้ครับ โอ้โหลายล้ำหน้ามันพอดีเลยครับตรงนี้แล้วยิงสวนผู้สาวตัวเข้าไปครับคมกริบครับโอ้โห พี่ชัยจ่ายแล้วไปเข้ากลางมาครับปียังกูลดูครับสเต็ปบอลเท้าสู่เท้าครับมาอีกแล้วอัศรียูโซเห็นให้มาช่องนี้ครับแล้วซ้ายตรงนี้ไม่รับครับอรรถวัฒน์ชูจันทร์หลุดอีกแล้วอรรถวัฒน์ชูจันทร์เอาเหมือนเดิมว่าอรรถวัฒน์ชูจันทร์อรรถวัฒน์ชูจันทร์แล้วจิ้มนี้โอ้โหเอ้าไม่ อีกความตามยิงตรงนี้ไม่ได้ลูกอีกทีที่ทางแสนสุขโดนปัดแล้วปล่อยวิ่งมาซัดตรงนี้ฉลับไม่ได้ครับโอ้โหตอนจังหวะ3จังหวะ4ครับจังหวะลุยครับโอ้โหไปจิ้มโดนเสาครับลากหนีเข้าไปครับแล้วดูอีกทีหนึ่งครับอีกวัด แปรแล้วไม่ติดบล็อกครับแล้วดูครับพยายามจะบังให้เพื่อนยิงแล้วเนี่ยปัดออกมาครับ แล้ว บังให้เพื่อนยิงนะครับเนี่ยวิ่งมาซัดตรงนี้ครับติดบล็อกเหมือนกันครับบอลฉลับไม่ตรงกรอบเลยครับ ได้ย้อนตรงนี้ของสุรศักดิ์มนตรีด้านซ้ายเอาครับเติมขึ้นมาแล้วครับเซนเตอร์แบ็กแล้วโยกเข้ากรอบไปโทษไหลต่อสุดเส้นมาไม่มีธงครับเล่นได้สุรศักดิ์มนตรียกโวคงตรงได้ตวัดซ้ายเอาครับยังไม่ปัดมาของเอกวัฒน์อัศวชูจานยกไปถาภูมิจะลุยบอลยาวงานงอกแล้วซ้ายซัดเลยบอลพุ่งตรงนี้หลุดกรอบก็โอ้โห เกือบได้ครับจะกลับไปทำกันบ้านเลยอัศรี โอ้แล้วตรงนี้ดูก่อนครับกรอบไปโทษแล้วลากหักมาฉลับแล้วตรงนี้ยังอยู่ชิตวรโอ้โหเป็นพิสิทธิ์ครับเคลียร์ได้ผู้จ่อๆแล้วเอาเก็บลง สุรศักดิ์มนตรีบุกหนักเหมือนกันตอนนี้เจ้าคืนแล้วไหลเข้ากลาง บรรจงซ้ายยิงติดบล็อกครับติดทีทัศน์อีกทีหนึ่งขวาติดทางด้านอัศรีครับตรงนี้เอาเตะไม่ดีเหมือนกันครับครับจะได้ย้อนมาที่ทางด้านถาภูมิลากแล้วชี้แล้วถาภูมิให้ไหลตรงนี้ครับสวยอรุณจันทร์หักข้อแล้วโอ้โห แทงวิ่งมันไม่ได้ครับ เอาเราเป็นฟรีคิกของสุรศักดิ์มนตรีครับเปิดมา ซ้ายตรงนี้เก็บลงครับ เอาสุรศักดิ์มนตรีได้ลากดวงพิสิทธิ์ครับพิสิทธิ์เอาไปปล่อยตรงนี้ได้เปิดปะโอ้โห โชว์ตรงนี้ครับ ผู้รักษาประตูครับ สันดาหมายเลข30ครับสันดานกุลิศวานอับดุลบุตรครับ ขวา บอลสายโค้งมาแล้ว กุลิศวาน บอลของโอ้โหหลอกเนียนเลยครับทางด้านพิสิทธิ์แล้วไหลต่อเอาอีกแล้วช่องนี้ อัธวัฒน์ชูจันทร์อัธวัฒน์หักข้อไหมหักมาแล้วแรงไปครับโอ้โหสิพัฒน์เป็นตำแหน่งมงเอาอีกทีหนึ่งมง ชกมาสุสามตีเตะไม่โดนอย่างได้อยู่ครับเป็นสุสาม จะโรยมาตรงนี้ หลับขวาเขาได้ครับกุลิวาน นี้เข้าช่องไหมยกคนละช่องกันครับอัธวัฒน์ชูจันทร์เราวิ่งมาเอาเองชิงเหลี่ยมได้ครับโอ้โหสุดๆครับอัธวัฒน์ชูจันทร์วันนี้ซ้ายมีขวามีอัธวัฒน์ชูจันทร์เอาเองไหมอัธวัฒน์ชูจันทร์เอาเองลากแล้วหักตรงนี้โอ้โหติดครับ คู่นี้ ซ้ายได้เปิดโค้งมาบอลชกตรงนี้ครับเก็บพักโอลง ไหลแล้วตรงนี้โดนเกี่ยวผู้สินโอ้โหไม่ให้ครับลากมาให้ อย่างชิงได้ตรงนี้โอ้โหผู้สินเป่าฟาวเลยครับ แล้วจะเป็นเหลืองด้วยครับ เอาเหลือง2ครับเป็นแดงครับ จังหวะให้มาแล้ว ถึงบอลก่อนจริงๆเนี่ยครับทางด้านเปียงกูลครับแล้วโดนย่ำไปตรงนี้ครับ เวลา อีกวัฒน์เลือกยิงเลยบอลตกพื้นตรงนี้เอาแล้วรับขวาแล้วซ้ำตรงนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับไม่ได้ครับ มีธงขึ้นมาก่อนครับ อัธวัฒน์ลากหาเพื่อนครับหาเพื่อนอยู่ไหนแล้วให้เล่นชิงแล้วแต่นี้ครับทำได้สวยครับทีทัศน์แสนสุขทีทัศน์หักข้อมาตรงนี้พื้นที่ว่างขวายิงติดสินก็เป่าจบครับ เป็นสุวรรณภูมิ เอฟซีครับทำได้ครับ เอาชนะสู่สาววันตีไปได้1-0ครับ